สวัสดีค่ะ วันนี้แบรนด์ CHARISNY นะคะ จะให้ดูเคสลูกค้าที่กดในเรื่องของสิวอุดตันนะคะ ว่าทำไมเราถึงต้องเคลียร์สิวอุดตันนะคะ เพราะว่ากรณีสิวอุดตันที่มันฝังอยู่ภายใต้ผิวหน้าของเราเนี่ยค่ะ มันจะเป็นเชื้อแบคทีเรียที่กินเนื้อเราอยู่นะคะ การเคลียร์สิวอุดตันออกเนี่ย มันจะช่วยในเรื่องของการลดการอักเสบนะคะ หลังจากการกดสิวเนี่ย เมื่อเราใช้ผลิตภัณฑ์ที่ตรงจุดนะคะ ที่ดูแลในเรื่องของการลดสิว ลดปัญหาที่อยู่บนผิวหน้าของเราจริงๆเนี่ย มันทำให้ปัญหาสิวเนี่ยค่ะ หายไวขึ้นนะคะสำหรับลูกค้าที่อยู่เขตกรุงเทพนะคะ สามารถมาใช้บริการในการกดสิว แล้วก็ควบคู่กับการดูแลผิวหน้านะคะ เต็มขั้นตอนได้เลยนะคะ ซึ่งทางแบรนด์จะมีผู้ดูแลเนี่ยค่ะ จะดูในเรื่องของการเคลียร์สิวให้ทั้งหมดเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูชัดๆนะคะ ค่ะ โอเคนะคะสำหรับลูกค้าที่อยู่โซนกรุงเทพนะคะ สามารถแวะเวียนมาดูนะคะ แล้วก็มาเคลียร์ปัญหาผิวหน้าได้ค่ะ เบอร์ติดต่อของทางแบรนด์นะคะ ศูนย์ แปด สี่ นะคะ หก เก้า สาม แปด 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 เก้า นะคะ แล้วก็เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ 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 ห้า ค่ะ หรือว่าสามารถแอดไลน์ได้นะคะ โทรสอบถามกี้โดยตรงเลยก็ได้ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ